เพราะข้าวต้มได้รับการดูแลที่ดีทุกวันของข้าวต้มคือโอกาส สุขภาพของข้าวต้มในหลายวันที่ผ่านมาอาการคงที่นะครับ ไม่มีโรคภัยหรืออาการอะไรมารบกวน น้องเนี่ยยังกินนมได้น้อยอยู่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าน้องแข็งแรงดี สดใสร่าเริงขี้อ้อน ชอบที่จะมีคนพูดและก็คุยด้วย วันนี้คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา แวะไปเยี่ยมน้องมานะครับ ทุกคนครับ ลองสังเกตดูพฤติกรรมเวลาที่คุณนาไปเยี่ยมสิครับ เธออ้อนเก่งขนาดไหน ลองคิดดูนะครับ ถ้าเด็กสุขภาพแข็งแรง เด็กจะอ้อนเก่งขนาดไหน ตอนนี้เนี่ยเขาป่วยอยู่นะ ยังขนาดนี้
อืม เหรอลูก อ๋อป้ารักหนูนะลูก อืมป้ารักข้าวต้มนะลูกนะ อืม ดูดปากจุ๊บๆเลยลูกอืม อืมป้ารักหนูลูกอืมรักข้าวต้มนะลูก อืมต้มกินนมเยอะๆนะลูก อืมชอบลูกนะ อืมพี่ต้มนมเยอะๆนะลูกนะเออ คนดีกินนมเยอะๆนะลูกอืมป้ารักหนูนะลูกอืมรักหนู อืม อยู่ดีๆอยู่กับพี่เขานะลูกนะอยู่กับพี่เขา เอานะ คือเอ่อ ข้าวต้มนะคะ ช่วงนี้ก็กินนมไม่ค่อยเยอะนะ ครั้งที่แล้วมาจำได้ว่ากินเกือบสี่พัน มิลลิลิตรต่อวัน ตอนนี้กินประมาณสามพันนะคะ แต่น้องก็ยังมีมีแรงดี แล้วก็เอ่อ อุจจาระก็ มีเยื่อ ลำไส้ปนออกมาสองครั้ง แต่ว่ามีเนื้อครีม เรียกว่าคุณภาพอุจจาระโดยส่วนรวมดีขึ้น เพราะมีเนื้อครีมเยอะขึ้นนะคะ ก็ ก็เอ่อน้องก็ร่าเริงมีแรงดีเนาะแต่ต้องกินนมให้เยอะกว่านี้นะลูกนะ เออ เดี๋ยวหมอจะส่งเลือดตรวจไวรัสอีกทีนะลูกนะ เออ ต้มน้อย ต้มต้ม อ๋อเอาลูก
ขอบคุณหมอและเจ้าหน้าที่บึงฉวากทุกท่านนะครับ และก็ขอบคุณสมาชิกทางบ้านที่ช่วยส่งนมส่งของใช้ต่างๆให้น้องครับ
แล้วนี่ขนมใครวะเนี่ย หรือขนมลูกกูวะ
จัดมาจากไหนเนี่ย
จะยิงอ่ะอยากให้เหมือนที่ที่ยิงที่นู่นยิงแม่ยิงลูกอ่ะ เพราะทำไมนั้นนะยิงแม่มันเดี๋ยวฝูงปลาลูกหนีอีก
ทุกคนครับคืนนี้เรามีแผนช่วยเด็กน้อยขาติดบ่วงแล้วนะครับเป็นการทำงานร่วมกันของโขลงตุลาอีกครั้ง
ประเด็นคือผมว่ายิงลูก เออ ไม่ไม่ประเด็นคือเราต้องการลูกมัน แม่มันเราไล่ได้ไง
ภารกิจคืนนี้เนี่ยถ้าเจอเด็กน้อย
จะไล่อย่างเดียวเลย
ผมบอกทุกคนเลยนะครับว่ายากมาก เด็กตัวนี้มีโขลงใหญ่คอยดูแล มีพี่เลี้ยง มีแม่ในทุกๆก้าวเดินของพวกเขาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีช้างคอยดูแลอยู่ตลอด นั่นคือทีมงานจะต้องป้องกันช้างด้านหน้า ช้างด้านหลัง และตรงกลางก็คือแม่กับลูก จะต้องยิงยาแม่ ยิงยาลูก กว่าที่ยาจะออกฤทธิ์ มันต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ แต่ทุกคนครับไม่ว่าจะยากขนาดไหน ผมทราบมาครับว่าพี่ๆที่อยู่หน้างานเนี่ย เขาตั้งใจช่วยเด็กน้อยจริงๆครับ เพราะว่ามันคือการรวมพลก่อนสิ้นปีครับ พรุ่งนี้เนี่ยทีมงานบางส่วนจำเป็นต้องเดินทางไปหาครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีโอกาสช่วยน้องได้แค่คืนนี้ ก็หวังว่าคงได้เจอเด็กน้อยนะครับ และเราจะได้ปลดปล่อยอิสระจากความเจ็บปวดที่พันขาเขาอยู่ ปิดจบด้วยความสุขของคำน้อยกับเรื่องราวของเขา ซึ่งบอกเล่าโดยพี่โบครับ ลองฟังดูนะครับว่าพี่โบเนี่ยนินทาอะไรพลายคำน้อยให้เราฟังบ้าง
จะมาพูดถึงการสอนคำน้อยนะครับ อันนี้มันเป็นวิธีของลุงโบ้ลุงโบ้ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนใครหรือไม่ครับ การสอนลุงโบ้จะสอนช่วงเช้า สอนและให้รางวัลเขาอ่าอย่างเช่นการสอนให้เขาคุยกับเรา ถ้าเขาไม่คุ้นสำเนียงเราเขาก็จะไม่ไม่พูดตาม หรือไม่ทำตาม แล้วคำพูดที่เคยได้ยินบ่อยๆเขาก็จะทำเขาก็จะพูดตาม นายนุฮัลโหลลุงยางลุงต้องยังไงฮัลโหลฮัลโหลยังไงฮัลโหล thank you โอเค ในในท่องนับเลขให้ลุงฟังก่อน one two three four ดังๆ five six seven eleven eight nine ten โอเค ให้รางวัลไปหนึ่งข้าวโพดเป็นหนึ่งฝัก <laughs> เอาไหมเอาไหมยังไม่ต้องเอ ท่องก่อนกินก่อน กินก่อนเคี้ยวก่อนเดี๋ยวค่อยท่อง A A B C D E F G H I J K L L ต้องกระดกลิ้นแบบลุงด้วย L เออ M M N O P Q R โอ้โหเก่งเว้ยมันเก่งเว้ยหนูเก่งปะล่ะหนูเก่งไหมเก่งอืมเก่งเว้ย นะ มันเก่งกับพี่บุญเก่งกับพี่สมศรีอีกนะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ หนูจะไปหาพี่สมศรีเปล่าไป หนูไปแล้วหนูจะคิดถึงลุงไหมล่ะไม่คิดถึงเออใจลายเว้ยเอาไปหนึ่งออก <coughs> อันนี้เราก็ให้ข้าวโพดเขา หนึ่งฝัก อ่าแล้วก็เราก็คุยกับเขา อ่าเวลาที่เขาหิวเราสอนและให้รางวัลเขาก็จะจำง่ายแล้วก็จะจำง่าย ไหนข้อหัวลุงยังไม่เจ็บไม่ไข้ลุงกันไม่เจ็บไม่ไข้ลุงก่อนไม่เอา นี่ลุงทอดยังไงมาเอางวงมายกสูงข้อหัวลุงไม่เจ็บไม่ไข้เออไม่เจ็บไม่ไข้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง <laughs> ไม่เจ็บไม่ไข้ใช่ปะล่ะ อืมเอาไหมไม่เจ็บไม่ไข้ลุงไหมยกสูงเนี่ยไม่ไม่เจ็บไม่ไข้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองหนูเจ็บปะล่ะเจ็บ เจ็บปะล่ะหนูเจ็บปะเจ็บปะไม่เจ็บอืมมันใจร้ายเว้ยใครมันใจร้ายมันเอางานหนูออกไปวะฮ่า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  อันนี้คือหลักนอนนะครับ อ่าตอนเย็นเราสี่โมงเย็นเราจะให้กำน้อยมานอนที่พื้นดิน เพื่อให้เขาเหยียบดินเยอะๆหน้าตีนก็จะได้ไม่บาง อ่า <coughs> หน้าตีนข้างขวาก็เริ่มร่อนๆบ้างแล้วครับ แต่ไม่มีแผลไม่มีอะไรเริ่มเริ่มร่อนๆอ่าเราจะดูอยู่ทุกทุกทุกวัน ดูฝ่าตีนฝ่าเท้าเขา อ่ะหนูถอยล่างไปก่อนเดี๋ยวลุงพาไปเล่นเล่นห่วงยางนะถอยไปอีกถอยไปอีกกินหนูถอยไปอีกเออต้องไม่ดื้อดิดื้อไหมดูดื้อไหม ไม่ดื้อโอ้ยเก่งวะนะมันเป็นช้างไม่ดื้อวะช้างรอเปล่าหนูรอเปล่ารอไหนเก๊กลอยลุงดูหน่อยที่เก๊กลอยยังไง ไหนเก๊กลอยยังไง อ่าตอนนี้ <laughs> ให้พูดยังไงเขาก็ไม่ทำเพราะเราไม่มีไม่ถือของอยู่ในมือไม่มีของกินไม่เอาไม่จบไม่จบไม่เอาแล้วพอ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 แล้ว